นี่ ของที่ต้องเอาไปทิ้งนะคะ ซื้อ Scrub Daddy มา กำลังจะออกไปทำเล็บนะ น่ารักมาก Creamy ได้สามโหมดต่อสาย ใช่ค่ะทุกคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะทาสกินแคร์ได้สั่ง breakfast ไปแล้วจริงๆ คือสั่งไปตั้งแต่เมื่อคืน ก็คือเช้าเนี้ยจะกินแหนมเนือง อยากกินอาหารเวียดนามมากจากร้าน อ่านไม่ออก อังเกิมอังกะ สั่งมาจากเอ็มสเฟียนะคะ คนราคาแบบโหดมากอะ แหนมเนืองอันเดียวอะห้าร้อยอะสี่ร้อยห้าสิบ or something แต่ว่าร้านนี้อร่อยจริง อันนี้คือ toner pad ของ Torriden นะคะ ดีมาก คือเห็นหลายๆคนรีวิวจ้ายก็เลยซื้อมาลอง try ผิวมันเย็นแล้วแบบแผ่นเขาดีมากอะติดหน้ามากจ้ายอะไม่ได้กลับมาอยู่คอนโดเป็นเดือนแล้ว ก็คือกลับอยู่บ้านที่พัทยามาตั้งแต่ช่วงเชงเมงนะคะ ตอนที่มีแผ่นดินไหวอะจ้ายไม่ได้อยู่ที่คอนโด ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าถ้าจ้ายอยู่จะรู้สึกว่า oh my god I ต้อง traumatize จากเหตุการณ์วันนั้นแน่ๆเลย ที่แผ่นดินไหวอะห้องจ้ายก็มีบางส่วนที่มัน cracks เนาะแล้วก็มีพวกซีเมนต์อะไรเงี้ยร่วงลงมาที่พื้น คือจ้ายมีกลับมาคอนโดก่อนหน้านี้แล้วรอบนึงมาเอาของ แล้วก็จ้ายก็แบบปัดกวาดอะไรไว้แหละ แต่ว่าไม่ได้ถูจริงจังนะคะ แล้วตอนนี้ห้องคือรกมากแล้วก็ฝุ่นเยอะ ด้วยความที่ไม่ได้อยู่มาเป็นเดือนแล้วอะวันนี้จ้ายก็เลยอยากที่จะมา deep clean จริงจังนะคะ คือเหมือนจ้ายเคยอ่านว่าอันเนี้ยจริงๆมันเป็นโรคอย่างหนึ่งก็คือการที่เราอะเก็บของแล้วไม่ยอมทิ้งจ้ายอะเป็นคนที่ของเยอะมาก แล้วเป็นของที่แบบเราไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำอะอยู่ที่เดิมตรงนั้นมาเป็นปีๆแล้วเราไม่เคยไปแตะมันเลย การที่เราทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยิ่งเป็นสาย beauty อะไรเงี้ยเราจะได้พวก พี อาร์ product ตลอดเวลาอยู่แล้วเราแบบ I have no more space left to fit any of those things in คือจ้ายรู้สึกว่าเนี่ยมัน bad for my mental health มาก นี่ก็จะเป็น road to self love อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราดูแลพื้นที่การเป็นอยู่ของเราให้มันแบบดีจริงๆอะเหมือนเดิม อ๋อช่วงนี้คือผิวแบบโทรมมาก เพราะว่าจ้ายนอนดึกติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้วอะเดี๋ยวจ้ายจะต้องปรับการนอนของจ้ายแล้ว ช่วงกลับไปบ้านคือนอนตีสามตื่นสิบเอ็ดโมงอะติดซีรีส์จัดเลยจ้ายกลับไปอยู่บ้านหนึ่งเดือน ดูซีรีส์อะจบไปสองเรื่อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือจบซีซั่นสามแล้วอะคือแบบดูแบบตาแตกมาก
โหทุกคน
แหนมเนืองกล่องแพ็คมาดีมากวันนี้ใจไปเอาเอกสารมาด้วยนะคะ โอ้เหมือนกล่องเค้กเลยอะมีรูระบายอากาศด้วยอาหารจะได้ไม่แฉะ สุ่มราคาปะ แหนมเนืองสี่ร้อยห้าสิบ เอ๊ะอันนี้มันเป็นเซตใหญ่เหรอ คุณแม่ เยอะมาก อืม อลังการมาก กระเทียมแล้วก็พริก ชอบกินอาหารเวียดนามมากเพราะว่ามันทำให้เรากินผักได้เยอะมากแล้วผักเขาอร่อยนะคะ อืม อืม ช่วงนี้กำลังดูดุจอัปสรอยู่นะคะ สนุกมากคือเคมีแบบดีแบบดีมากอะ
สองปีแล้วมั้งคะ
อย่างแรกนะคะก็คือจะมาเคลียร์ของที่ชั้นอันนี้ เพราะว่ามันอะไรเยอะแยะไปหมดก็ไม่รู้ใจจะชอบเอาพวก พี อาร์ box อะไรเงี้ยมายัดยัดไว้นะคะ อันนี้คือตั้งแต่แบบเป็น holiday calendar ของปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนเราจ้ายเพิ่งมาแกะเอาของแบบออกแล้วก็มารวมกัน แต่นี้ก็คือดูวันที่หมดอายุนะคะ ยังมีเวลาใช้อีก สอง ปี เนี่ยได้อะไรมาเราก็ไม่ใช้ คือถ้าตัวเองไม่ใช้ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้คนอื่นนะคะ ทุกอย่างมารวมกันไว้ในกล่องอันนี้ของ Flower Knows นะคะเนี่ยเป็นของ L'Occitane แล้วก็จะเป็นพวกแบบชิ้นเล็กๆ travel size ก็มีเซตนี้ด้วยทุกคนจะบ้า นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบ shower oil เป็น body lotion เดี๋ยวอันเนี้ยใจว่าจะใช้เลย เพราะว่าสบู่ใจก็คือใกล้จะหมดแล้ว
การเก็บห้องรอบนี้คือจ้ายตั้งใจมากๆที่อยากจะทิ้งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว หลายๆอย่างคือเก็บอยู่ในห้องนี้มาหลายปีมากทุกคนตั้งแต่สมัยมหาลัยอะจนมันกลายเป็นขยะโดยที่เราไม่รู้ตัว เพียงเพราะคำว่าเผื่อได้ใช้ ซึ่งประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่เคยได้เอามาใช้เลย ช่วงหลังจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกสมองไม่แล่นไม่โปร่งนะคะ คิดไปคิดมามันมาจากห้องรกทุกคน ใจไปอ่านมาในทางจิตวิทยาแล้ว ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เป็นระเบียบ สมองเราก็จะไม่เป็นระเบียบเหมือนกัน ใจเปิดประตูได้ไม่เต็มที่มาแบบเป็นปีแล้วมั้ง เพราะมันมีกล่องอะไรไม่รู้ดันอยู่หลังประตู ก็งงตัวเองที่อยู่มาได้นานขนาดนี้
คนดูนะ นี่คืออยู่มาตั้งแต่แบบมหาลัยอะ
ปีนี้ตั้งใจมากๆที่อยากจะ work on นิสัยไม่ยอมทิ้งของของตัวเอง อะไรที่มันไม่ได้ benefit ชีวิตเราแล้วอ่ะก็ควรจะทิ้งไป ใครที่มีนิสัยชอบเก็บของแบบใจ มาลองค่อยๆตัดใจทิ้งของไปด้วยกัน เราจะได้มีที่ว่างให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนนะคะ
อันนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ เขาจะเป็นผ้าเช็ดทำความสะอาดที่แบบใช้แล้วก็ทิ้งไปเลย จะใช้อันนี้เช็ดแค่รอบแรกนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะใช้เป็นผ้าเช็ดเพราะว่าไม่งั้นมันเปลือง โอเค เคลียร์มุมนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนฝุ่นเยอะมาก เพราะว่าจ้ายไม่ได้มายุ่งกับตรงนี้เลยแบบเป็นปีอะหลังตู้อบผ้าเนี่ยจ้ายก็จะวางเป็นตะกร้าผ้า อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าที่แบบสะอาดเนาะเผื่อเวลาเราแบบยกออกมาใส่เตรียมที่จะพับอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยจ้ายจะเก็บมีพวกที่เป็นสมุดสเกจอะไรต่างๆ ที่จ้ายเคยทำตอนช่วงเรียนนะคะ เพราะว่าทำใจทิ้งไม่ลงจริงๆ แล้วก็ชั้นนี้จะเป็นทำความสะอาด แล้วก็พวกเครื่องมือช่างนะคะ อย่างเนี้ยก็คือฟิลเตอร์แอร์มีถุงขยะ อันนี้เป็นที่เช็ดทำความสะอาด เครื่องมือช่างทั้งหลาย พวกผ้าแบบเช็ดทำความสะอาด หลอดไฟอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเหมือนห้องเก็บของเล็กๆของจายนะคะ อะไรที่มันเป็น spare แล้วเรายังไม่ได้ใช้ กรอบรูปที่กั้นประตูชั้นที่เหลือสำหรับใส่ในตู้เสื้อผ้าของจาย เป็นตัวพิลาทิสบอร์ดส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องใส่รีไซเคิล ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมใส่ถุงกระดาษเครื่องไม้เครื่องมือทำความสะอาด อันนี้จายใส่หน้ากากเพราะว่าฝุ่นมันเยอะนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่จายจะแบบเช็ดทำความสะอาดจากบนลงล่างเนาะ ดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้น แล้วเราก็จะไปล้างห้องน้ำกัน and that will be it for today คือเอาจริงๆว่าตอนนี้คือเหนื่อยแล้ว นี่คือของที่ต้องเอาไปทิ้งนะคะ ทุกคนดูอันนี้คือแบบ เพราะว่ามันเก็บอยู่ข้างบนใช่ปะเป็นฝุ่นแผ่นดินไหวแล้วก็เป็นแบบซีเมนต์ร่วงมาเต็มเลยเป็นปูนอะอืม
สิ่งหนึ่งที่มาสอนมาตั้งแต่เด็กและได้ใช้ยันทุกวันนี้ คือทำความสะอาดจากบนลงล่างค่ะ พื้นเนี่ยต้องทำเป็นอย่างสุดท้าย เพราะเวลาเราเช็ดฝุ่นตามตู้มันจะมีฝุ่นบางส่วนตกลงไปที่พื้น วิธีนี้ใช้แล้วชีวิตง่ายขึ้นมาก ทำความสะอาดก็กริบขึ้นด้วยค่ะ
นี่ทุกคนจ้ายเอากระจกมาวางตรงริมนี้แทนนะคะ เป็นแบบหันเอียงๆหน่อยวิดีนะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายแบบ fit check ได้ด้วย เดี๋ยวอาจจะเอาดอกไม้มาวางตรงนี้ จ้ายมีซื้อผ้านี้มานะคะ เป็นของอีเกียเขาบอกว่าเอาไว้ใช้แบบเช็ดพวกกระจก เดี๋ยวจะมาลองดูว่า work ไหม วิใสอยู่นะ แต่ว่ามันมีฝุ่นฝุ่น นี่ทุกคนซื้อ Scrub Daddy มา คืออยากลองมาก เอ้ย Scrub Scrub Mommy Scrub Mommy แต่เป็นของ Scrub Daddy สีชมพูเหลืองอันนี้จ้าว่าจะใช้ในครัว แล้วก็สีฟ้าจะมาใช้ในห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะลองขัดอ่างกัน โอ้ยปวดหลัง เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จ้ายเอาพัดลมมาเป่าให้ห้องน้ำมันแห้งไวขึ้น เหนื่อยมากคือปวดหลังแบบปวดหลังมากทุกคนวันนี้ <laughs> รู้สภาพตัวเองพรุ่งนี้เลยอะ
Morning ค่ะทุกคน เสียงดังนิดนึงนะคะจ้ายเปิดหน้าต่างไว้ วันนี้ตื่นมา เก้าโมง ซึ่งเป็น big improvement มาก เพราะว่าที่ผ่านมาเราตื่น สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวจ้ายจะพยายามปรับเวลาให้ตัวเองนอนเร็วขึ้น แล้วก็แบบตื่นสักประมาณ แปดโมง แปดโมงครึ่งนะคะ เช้านี้ตื่นมาปุ๊บ อย่างแรกก็คือเราต้องกิน probiotic shot อันนี้คือป๊าป๊าซื้อให้ อืม Fish Oil Bio C แล้วก็ Biotin นะคะ เดี๋ยววันนี้จ้ายจะทำ breakfast ด้วย เพราะว่าเราไปซื้อ grocery กันมาแล้ว เราต้องอย่าสั่ง Grab เยอะ เพราะมันเปลืองตังค์ วันนี้ก็เป็น another productive day นะคะ เดี๋ยวเช้านี้จ้ายจะถ่ายคอนเทนต์ TikTok ด้วยตอนที่ทำกับข้าวเนาะ จะได้เป็นแบบ vlog แบบ cooking แล้วก็อาบน้ำอะไรต่างๆ แล้วก็มีถ่ายคลิป TikTok อีกตัวหนึ่ง แล้วจ้ายอ่ะก็จะไปทำเล็บ ทำเล็บเสร็จกลับมาจ้ายมีถ่ายงาน TikTok อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือวันนี้จะถ่ายสามคลิป สามอย่าง โอเค ทำกับข้าวกัน
ได้มีน้ำพริกกะปิห่อมาจากที่บ้านนะคะ พี่อ๋อยทำมาให้ มีไหลบัวกับแตงกวา แล้วก็เดี๋ยวจะลวกผักกาดขาวเพิ่มนะคะ เราคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นหมูสามชั้นทอดได้ซื้อ tripod โทรศัพท์มาใหม่คือแบบดีมาก เป็นแบบ MagSafe แบบเนี้ย แล้วมันใช้ง่ายมากทุกคนซื้อมาจาก TikTok
Going out in the fog, am I always gonna feel this way? Skip my coffee and lunch, trying to manage the day. Pulled in different directions, searching for what's calling me. At the end of the day, it's another lap. Ooh. So stop calling, stop texting, I'm not sure where I'm at, where I'm at. Finding what's been hogging my mind ain't simple. And I know, and I know, and I know it ain't fair to cut off that. At the end of the day, gotta ask myself, where.
อืม กำลังจะออกไปทำเล็บนะคะ คือเล็บตอนนี้ยาวมาก ทุกคนทำเล็บเสร็จแล้ว ทำเป็นลาย polka dot นะคะ น่ารักมาก น่ารักมากๆ แล้วก็จ้ายไปเอาพัสดุจากข้างล่างมาด้วย ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรไปบ้าง Core อาร์ เอ็กซ์ ส่ง พี อาร์ มาให้ Oh my god อุ้ยน้อยอ่ะทำไมเพิ่งได้ product อะเสียดายอ่ะ อุ๊ย อันนี้ตื่นเต้นมาก เย้ นี่เป็นของจาก Glad to Glow นะคะ อันนี้เป็นงาน เดี๋ยวต้องถ่ายรีวิวแล้วคือจ้ายอ่ะอยากลองของ Glad to Glow มาก โอเค เดี๋ยวจ้ายจะรีบเขียนสคริปต์แล้วก็ถ่ายงานนะคะ หยุดมองเล็บตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่าชอบมากมันน่ารักที่สุดเลย ตอนนี้จ้ายกำลังตัดงาน ก็คืองานคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ Creamy แล้วก็คุยกับตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวมากเลย พี่ I'm scared of you คุยกับพี่แม็กพี่แม็กโทรมันเป็นกำลังใจ ทุกคนจ้ายชอบ set up โต๊ะตัวเองตอนนี้มาก
ครับสู้ๆนะ Love บ๊ายบาย
นี่คือคีย์บอร์ดที่จะทำให้คุณเสียง creamy
อ๋อสวยสวยมาก
ได้สามโหมดต่อสาย
ทำงานเสร็จแล้ว นี่นะคะ เพิ่งโพสต์ right now เย้ ตอนนี้สองทุ่มแล้วอ่ะทุกคนขออวด <gasps> No คือตอนนี้ใจ love น้อง Skull Panda มากใช่ไหม แล้วก็ใจอะจุ่มน้องมาหลายตัวแล้ว แต่ว่าทิ้งไว้สองตัวที่บ้านภรรยาเราจะลืมเอามา แล้วแบบวันก่อนอะใจมือดีมาก ใจจุ่มไปสามตัว ใจได้ทุกอันที่ใจอยากได้ สองทุ่ม เราควร ยังไม่หิวเลยอะแต่ว่ามันควรกินเพราะว่าไม่อยากจะกินดึกไปมากกว่านี้ เดี๋ยวจะกินอะไรงอมแงบอาบน้ำแล้วก็ wanna read today คือตอนหลังมาไม่ได้อ่านหนังสือเลยแบบปีเนี้ยตั้งแต่เปิดปีมาจ้ายอ่านหนังสือไปแค่เล่มเดียว จริงๆจ้ายซื้อ Fourth Wing มานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้อ่านสักทีก็เลยคิดว่า maybe I'll start on this tonight หรือถ้าไม่งั้นก็จะอ่านหนังสือภาษาไทยก็คือ
หัวขโมยแห่งบารามอสที่ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อ่านเลย
อันเนี้ย <laughs> สนุกมากแบบสนุกมากๆ เป็นคนไทยเป็นคนเขียนนะคะ มันมี vibe ความเป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยอ่ะ มันมีเรื่องของเวทมนต์ คือใจอ่านตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะห้าทุ่มครึ่งแล้ว เราคือใจกินข้าวดึกมากวันเนี้ย กินข้าวตอนสี่ทุ่มเพราะว่าเคลียร์งานนู่นนี่นั่นยาวเลย วันนี้คือคงไม่ได้อ่านหนังสืออะไรแล้ว ช่วงนี้รู้สึกผิวแห้งมาก ก็จะลองใช้ตัว Glad to Glow อุ้ยมีช้อนเล็กๆให้ด้วยน่ารักมากอันนี้นะคะ อืม ครีมกลิ่นหอม อุ้ยเนื้อดีมาก คือจ้ารู้สึกว่าที่จ้าผิวแห้งขนาดเนี้ยกินน้ำไม่พอ วันนี้ทั้งวันอะจ้ากินน้ำไปแค่แก้วสีม่วงแก้วเดียว แล้วปากคือแห้งมาก อยากจะป้ายยา ว่าสิ่งนี้ดีมาก อันนี้คือลิปมันของ ซี เอ็น พี นะคะ ชุ่มชื้นมากๆ แล้วจ้ายชอบแพคเกจจิ้งเขาด้วยอะหมุนขึ้นมา โอเค เดี๋ยวจ้ายจะไปนอนแล้ว